โอ้โหตื่นเต้นเลยนะยังไม่เห็นปลาเลย ให้ดูสิ โอ้ โห ให้เบิ้ง ปลาดิ ยังไม่เน่าหรอก พอพอได้อยู่ อืม เยอะมากเลยครับ สุดยอดครับ ไปนี่ก็เอือบเกลือเลย โอ้ยใส่นี่เลย ใส่แล้วนะ โอ้ ใส่ไอเขาเรียกว่าใส่ไอลำใช่ไหมลำหยาบเนาะ ดูดิปลาหลดนี่ นี่นี่ โอ้เหม็นเน่าแล้ว น้อง อุ้ยไอ้นั่นเลยนะอนาคอนด้าบ่ พญานาคบ่
ให้มันไหลลงไปซะเราทำไทยดอก ปลาในเพพัน
โอ้
เน่าใส่จนเน่าเบิดใส่บ่เบิ่ง